สวัสดีทุกคนด้วย นะคะ วันนี้พี่ วันนี้พี่จะไปเล่น Brookhaven กัน เมื่อกี้เพิ่ง พี่เพิ่งไปเล่น พี่เพิ่งไปเล่นแฟนฟงกินมาเนาะ นี่แบบนี้เลย นี่ กดจอยเข้าไปตรงนี้นี่ กดเลย แล้วก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเข้ามาให้แล้ว แล้วรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆมันจะมีคำว่าเพย์ตรงนี้ นี่ค่ะ เข้าไป เข้าไปแล้วก็ จะแต่งตัวแบบไหนก็ได้ แล้วก็ให้ แค่คนตั้งชื่อกดไปที่หน้าคนเปล่าๆแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เขียนว่าอะไรก็ได้ นา มี ชื่ออาจจะอุบาทนะ แกสบาย ว่าสบายดีกันไหม เนาะ ถ้าคุณสบายดีก็ตอบคอมเมนต์มาได้เลย ว่าหมานี้พี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผีบ้าผีบอเอ้ยอย่า อย่าบังลูกไปไปไปก่อนก่อน ไปไป โอเค แล้วแล้วเราอยากได้ตัวอะไรแล้วก็กดมาที่ตัวจิ๋ว แล้วก็ แล้วก็กดได้เลยแล้วก็ตั้งชื่อให้น้องได้ด้วยเปลี่ยนสีชื่อให้น้องได้ด้วย คุณอยากเป็นอะไรก็กดทุกอย่างได้เลย วันนี้พี่จะมาสอนBrookhavenกัน อย่างแรกพี่สอนไปแล้วเนาะกด กดตรงนี้ ก็ลองให้ให้เลือกอะไรก็ได้ มีชุดเยอะแยะเลย ผมก็เยอะแยะค่ะ เยอะแยะเลยเนาะ เยอะแยะเลย อืมน่ารักมาก น่ารักมากเลยของในBrookhavenน่ารักสุดๆนะ Brookhavenมันมีของ แบบใหม่มา อัปเดตกันกันนานมาก คือพี่ไม่ได้เล่นมาหลายหลายวันแล้วอะคือคือวันนี้เพิ่งมาเล่นกันอะ เจอกับน้องปลาฉลามเอ้ย ก็เจอคน ต่างๆ ถ้าถ้าใครบอกว่าอยากเห็นหน้าพี่ก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วกดไปที่รูปรถใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรถ หลายต่างให้ให้เลยแต่มันต้องมีบางอันเปิดล็อกให้ทุกคนนะฮะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะว่ามันสร้างบ้านยังไง ตรงนี้ใช่ไหม เราว่ามาที่บ้านก่อนแล้วเรากดตรง เรากดตรงเนี้ยเนี่ยรูปมือแล้วก็กดเยี่ยม แล้วก็กดบ้านไหนก็ได้ที่ ที่ทุกคนอยากอยู่ หาก่อนนะแป๊บนึง
เฮ้ยจู
เป็นบ้านหลังนี้แล้วกันนะ นี่เรา มันก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์ เราแบบนี้อืม แล้วก็มีชื่อแล้วก็มีชื่อจริงด้วย แต่พี่ตั้งชื่อเป็นอื่นแทน พี่พี่ชื่อว่ามิมี่เองนะ ก็วันนี้ถ่ายใน ทุกที่ถ่ายในใน iPad แต่อันนี้ถ่ายในโทรศัพท์ของ ของพี่เราเนาะ ก็มีห้องน้ำแตกต่างกันมากเลย เราลงไปดูสำรวจชั้นล่างกัน ลงรถนี้ใช้กันยังไงคะแล้วก็แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ อ๋อเหรอคะ โอเค ให้เราเปิดมาแล้วแล้วแล้วเอาอะไรก็ได้ส่งไปแล้วก็มันจะขึ้นสีเขียวแล้วซักได้เลย ถูกต้องไหมล่ะ แล้วก็เราก็ไปนะฮะ ก็ปิดประตูนะฮะ พี่จะเปลี่ยนสี เหมือนเซร่าไม่มีคน อันนี้คือบ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่สอน ปิดเงินให้หน่อย ตอนนี้Brookhavenมันอัปเดตใหม่แล้วมันสามารถปิดได้ เนี่ย ปิดเปิดปิดเปิดปิดปิดเปิดได้ แล้วก็ควรปิดเอาไว้นะเผื่อมีโจรมา วันนี้ไม่มีอะไรทำแล้วก็ออกไปหาอะไรกินกัน เราใช้รถของตัวเอง แล้วใครเปิด อ๋อฉันเอง ดิฉันเอง ดิฉันที่เปิด ตำตำตำสมตำ เราเราไม่ได้ต้องการ เราไม่ได้ต้องการ ไปกัน นี่เราออกไปข้างข้างจะดึกแล้ว แต่เราต้องรีบนอน นี่ไปหาอะไรกินกันที่ร้านป้าแจ่มเลย ร้านชิ้นดีที่ชอบกินมาก เอา เอาป้าแจ่มไม่อยู่ ปิดตู้ให้เขาเลย ปิดก็ไม่ได้อีก อะไรอะ เอาฉันไฟให้หน่อยซะ เผามัน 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 เราเป็นคนไล่หรือเราเป็นคนอะไร จับเพิง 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 อืม เอ้ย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 อ่า help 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 ไฟไหม้แล้วก็ช่วยดับเพลิงสิคะ ปิดเตาแก๊สก่อน เกือบรอดแล้ว ไปเราไปทำเองที่บ้านก่อน ขี้เกียจแล้ว โอ้ดึกแล้วเนี่ยยังกินอยู่เลย มันดึกพอแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกิน กลับบ้านกัน อุ๊ย เอาลืมเปิดผ้า ลืมเปิดบ้าน
เออ เออ เออ
เอออะไรเรา
เออ
เราต้องกินอาหารก่อน
รู้แล้วไง บอกทำไมเยอะแยะ
อะไรอ่ะ
ก็บอกว่ารู้แล้ว บอกทำไมเยอะแยะ
ก็อะไรเรา
บอกทำไมเยอะแยะ พูดมากอยู่นั่นแหละ บอกทำไมเยอะแยะ
เกินละ
อะไรหยุดได้แล้ว
นี่กำลังถ่ายคลิปอยู่
อืม
กินข้าว อร่อย
Get out there and win the game.
น้ำหน่อย วันนี้ไม่ได้กินน้ำเอ้ย วันนี้ไม่ได้กินกาแฟเลยคอแห้งมาก ก็ตกใจจริงอยู่เลย ก็
โอ้ยไอ้มี่ก็
ไปเลย
ถีบหมาให้ ไอ้มี่มันทับไอ้แพททิกเกอร์นี่
ก็แหละ ปิดหน่อย
I can guarantee that you're gonna win this game if you just start doing band-aids.
โอเค ปิด ไฟมาด้วย ปิดไฟดิ เดี๋ยวเราลงมานั่งชิวๆข้างล่างกัน ปิดไฟให้ทุกอัน
Okay, um, I'm sorry.
เมืองนะ
I forgot to turn my shader off.
เปิดก่อน มีดวงไฟบ่
I'm so glad my head isn't as big as that guy's.
มีดวง ไฟ เดี๋ยวเรามานั่งชิวๆข้างนอกกัน
Yeah, you need to quit aimbotting. I'm so glad my head isn't as big as that guy's. I don't.
อะไรวะ เนี่ยไอคนนี้ตลอดเลย